ตราบใดนะคะที่เรานะคะยังยืนอยู่ณจุดนี้ยังมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำหรือเป้าหมายที่ตัวเองตั้งเอาไว้ ชีวิตเรานะคะจะมีค่ามากมายเลยค่ะ ถ้าเราอยู่ถูกที่ถูกเวลาถูกสถานการณ์ ถูกเหตุการณ์ และถูกจุดของเรานั่นเองค่ะ แต่หลายๆคนค่ะอยู่ผิดที่ผิดทางผิดเวลาแต่มีความสามารถเยอะแยะมากมาย หลายๆคนเป็นเช่นนั้นค่ะ เพราะส่วนตัวดาเองเมื่อก่อนก็เป็นเช่นนั้น แต่พอเราได้มาเรียนรู้เนาะเราสามารถทำอะไรได้หลาย ๆ อย่าง สามารถเปลี่ยนมุมได้หลาย ๆ อย่าง เปลี่ยนแปลงได้หลาย ๆ อย่าง และไปต่อได้หลาย ๆ อย่าง นี่แหละค่ะ มันเลยทำให้เรารู้ว่า เราไม่ได้มีแค่ทางเดียว เรามีหลายทางที่จะเดิน เรามีเหตุการณ์หลาย ๆ เหตุการณ์ที่มาสนับสนุน เรามีกัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนที่ดีเยอะแยะมากมายที่คอยรักและสนับสนุนเราไปถึงเป้าหมายและความฝันที่เราตั้งเอาไว้ ไม่ว่าคุณอยากจะปลดหนี้คุณก็ปลดได้ ถ้าคุณอยากจะเดินไปตามความฝันของคุณก็ทำได้ นี่แหละค่ะ มันมีเยอะแยะมากมายที่คอยรักและคอยสนับสนุนเรา แค่เรานะคะ เข้าไปอยู่ในจุดจุดนั้นเองค่ะ อยากได้เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ